ทำไมผีเสื้อถึงเป็นกลมๆล่ะลูก
เนี่ย พึ่งแล้วกัน เขย่าให้เข้ากันค่ะ แล้วมันจะบาดมือและมือข้างหนึ่งมันก็จะหายไปถึงบายไฟแล้ว
ถึงบอยไฟแวะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาทำแพนเค้กค่ะ วันนี้หม่าม้าของออมนิจะมาช่วยทำด้วยค่ะ อุ้ยอุ้ย <coughs> ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปทำแพนเค้กด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้ของออมนิค่ะ ออมนิเทลงไป1ถ้วยโอเค
อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้คือแป
แป้ ง้
ง ตอนนี้เราลองตวงดูก่อนค่ะ ตอนนี้เราใส่เข้าไป100 แล้วเราก็ใส่นม เดี๋ยวเราใช้นมก่อนนะคะ เราขอหยิบนม
นมวัวนะคะ
นี่ค่ะ
บอกขั้นตอน
ใส่เข้าไปเท่าแป้งเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเท่าแป้งค่ะ แต่ว่าตัวนี้แป้งมันเริ่มน้อยๆอยู่นะคะ
ถึง
เลยจะทำให้มันเยอะๆขึ้น
เดี๋ยวก่อนค่ะ ออมนี้อย่าเพิ่งเล่นค่ะ
เฮ้ยนมอะค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ของเล่น นี่เป็นของกินนะคะ
นมถ้วยตวง โอ้ยคนเลยนะ ให้มาม่าเท
เสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่ตอกไข่ตอกไข่
เดี๋ยวมา
ฮะ
เราตอกไข่
ฉันขอตอกไข่เองหน่อย
เดี๋ยวไม่ ช่วยกัน ช่วยกัน โอเค
อ้าวมือเลอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไป
จับ
อุ้ย ต่อไปเราก็จะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ช่วยมันจะเลอะเทอะได้นะคะ
ยาวตี แล้วมันจะบาดมือและมือข้างหนึ่งมันก็จะหายไป
โอ้
แต่ว่า
โอเคหมอมาคิดว่ามันเหลวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มแป้งเข้าไปนิดนึงนะคะ เติมแป้งอีกอย่างนึง
มันน้ำนะ หลังจากที่เราปั่นผสมแล้ว เราก็เริ่มคนได้เลยค่ะ ให้มันเนียน ให้มันหนืดๆนิดนึงเนาะ หลังจากที่เราคนเสร็จแล้ว ก็นำขวดมาใส่ค่ะ
วันนี้เราจะใช้สีอะไรบอกเพื่อนๆก่อนค่ะ
สีแดงกับสีฟ้า
โอเคอันนี้เปิดออกมาแต่ว่ายังไม่เทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าสีอะไรนะคะ
สีผสมอาหาร
โอเค เด็กๆกินเยอะได้ไหม
กินเปล่าๆไม่ได้ค่ะ
กินเปล่าๆไม่ได้ค่ะ แล้วก็เด็กๆไม่ควรกินเยอะนะคะ เราไม่ใส่เยอะนะคะ
หลังจากที่หม่าม้าเทแป้งแพนเค้กใส่ในขวดให้แล้ว อันนี้จะผสมสีกันค่ะ
จึ้ง อันนี้1หยดค่ะ
หนึ่งหยด
อันนี้หยด จึ้ง โอเค อันนี้เป็นสีอะไรคะ
สีแดง
โอเคค่ะ
หลังจากที่เราหยดสีผสมอาหารลงไปแล้วดูมันเละ เราก็จะเขย่าให้เข้ากันค่ะ
A few moments later.
กระทะไว้บนเตาเบาๆเบาๆ
หลังจากที่เราเตรียมแป้งแพนเค้กเสร็จแล้วเราก็จะมาทอดแพนเค้กกันเลยค่ะแต่ว่าเด็กๆที่ดูอยู่ที่บ้านห้ามทำตามลำพังนะคะต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆคอยช่วยด้วยค่ะ
ตรงนี้เราจับได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่า
มันจะร้อนต้องจับตรงนี้
ใช่
ใส่เนยเลย
เราก็ต้องใส่เนยลงไปที่
เพราะว่าเราต้องไม่ใส่น้ำมันเพราะว่ามันจะไม่อร่อยค่ะ
เพราะว่าของหวานเราใส่เนยอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเนยที่เราใช้ก็หอมมันหอมมันด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเนยวัว
ใช่มันมีลูกวัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
รอเนยละลายแล้วเราก็คนให้ทั่วเตาใช่ไหมคะทำผีเสื้ออ่ะเอานี้ทำผีเสื้อกัน
บีบปีก
ทำไมผีเสื้อถึงเป็นกลมๆล่ะลูก
เนี่ย ผึ้งแล้วกัน
โอเคนี่ตัวอะไรเนี่ย
ผึ้ง
โอเค โอ้โหแล้วเราก็ใช้สีอ่ะ
ขอสีชมพูชมพู จะเราไปทับไปเลยนะ
ครบยัง
ครบแล้ว
ออมนี้มาดูซิมันเหมือนเต่ามากเลยอ่ะ อีสเต่าหรือเปล่าเนี่ย
ดูพัดลมที มันมีไฟด้วย
ตัวแรกของออมนี้เสร็จแล้วค่ะลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังซิว่าตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ผึ้ง
ตัวต่อไป ออมนี้มาระบายสีแล้วค่ะมามาวาดผีเสื้อให้หนูแล้วค่ะ
สีฟ้า
ระบายสีปีกให้หน่อยเร็ว
สีฟ้าสีฟ้า มันไม่ต้องบีบ
ระวังร้อนนะลูกระวังร้อนนะลูก
ผีเสื้อ
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
บีบเร็วนิดนึงเร็วนิดนึงไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบค่ะ
โอเค
ว้ายไหลออกมา
เอามันไหลออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะมาม่า มันจะเลอะไหมเนี่ย เฮ้ยมันยากโอ้ยไม่
ว้าว
ทำรูปต่อไป รูปเฟรนช์ฟราย
โอเคเรามาบอกเพื่อนๆก่อนว่าตัวนี้ตัวอะไรอย่าเพิ่งทำค่ะ มาบอกเพื่อนๆก่อนว่าตัวนี้คือตัวอะไรคะ
Butterfly
ชิมไหมคะ
ขอชิมตรงหนวด
ชิมเลยค่ะ
มามา
ป้อนนวลมาม่าหนึ่งอัน ตัวสุดท้ายใช่ไหมมาม่าว่าแล้วออมนี้ระบายดีกว่ามาม่าวาดหน้าให้แล้วเดี๋ยวออมนี้ระบายสีนะคะ
ใช่
เอาออมนี้ระบายสีเลยค่ะ ตรงหูด้วยค่ะตรงหูด้วยค่ะ
แล้วทำไมหูข้างนี้มันถึงแหว่งไปครึ่งนึงนะลูก
<laughs> เราเติมไม่เต็มไงคะเราเติมเต็มได้ใช่ไหม้
โอ ย น้ำ
อันนี้หิวน้ำโอเค ตัวนี้คือ is a rabbit
เสียงบายไฟแวะเสียงบายไฟแวะ
Bye fire.
กินมันไปไปแล้ว
เสร็จอีกหนึ่งตัว Is this a rabbit?
อ้าวยัง ไม่เห็นถ่ายรูปเลย
ป๊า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 ชิมได้ไหม นี่คือกระต่ายค่ะ สวยไหมคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เพื่อนๆชอบวันนี้ทำแพนเค้กกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อมนี้ด้วยนะคะ วันนี้อมนี้ขอไปกินแพนเค้กก่อนนะคะ อร่อย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย